ต้องบอกว่าเขาห่อนอย่าสวดลวดอย่าสวดลวด
<laughs> เราขอขอบคุณแม่ครัว ที่จ้างหมอลำในมือนี้ มาในมือนี้ มากินข้าวฟรีแต่จ่ายเงินค่าหมอลำเนี่ยเด้อ กะทิ กะทิกระป๋อง สมปวดแก้แล้วเตี๋ยวสาว
เปิดคอยเปิดแห้งบ่ได้ดอก
ใส่ โอ้ย ก็ว่าอยู่พี่น้องว่ามัน
กะทิจิ้มใหม่กะทิจิ้มใหม่
เออ เขาต้องเปิดไฟค่อยๆเนาะ
จ้า
เขาเขาก็คนเรื่อยๆ
ควันอ่อน ผัดพริกแกงเผ็ด
ผัดพริกแกงผักพริกแกงครับ อืม
ผัดพริกแกงเผ็ดจ้าผัดพริกแกงเผ็ด
โอ้ นี่คือพริกแกงสำเร็จ
จ้าแม่นพริกแกงสำเร็จแล้ว
ครับผมโอ้ไฟแห้งด้วยเนี่ยเสาเนาะเห็นปะ มันมันเริ่มเห็นนั่นแล้วนะ นี่คือวัตถุดิบครับผม วัตถุดิบหมู สามชั้น โอ้คือหอมแต่ละโอ้หอมเนาะ
ผัดจนหอมแล้วก็
พี่น้อง อืม ครับผมมาติดตามครับผมได้อย่างสู้กินนะครับพี่น้องมื้อนี้ กินข้าวกินน้ำกันคือเก่าแล้วครับ ครับพี่น้อง เขาอันล้วนอันกะทิกับพริกแกงหัว
ผัดให้หอมเลยจ้ะ
ครับวันนี้เขาก็ใส่หางกะทิจังหน่อยพี่น้องครับ เขาผัดให้หอมแล้วเขาก็ใส่หางกะทิลงไปพี่น้องครับ
ใส่นิดหน่อย
ใส่จังหน่อยครับพี่น้อง
กะทิหอม
ตาลปี๊บ
ตาลปี๊บ พริกแกงบางทีมันอาจจะเค็มแล้วพี่น้องใส่หลาย
พริกแกงเขาเค็มแล้วเขาไม่ต้องใส่หลายเลยพี่น้องเด้อ ใส่หลายเด็ดเอาขึ้นมาเลยได้น้ำ ต้องเอาครับมันเค็มหรอน้ำจะใส่อย่างเดียวได้พี่น้อง
ร้อน อันนั้นจังน้อยให้น้ำตาลละลายแล้วพี่น้อง
เปิดแก๊สเบาๆครับพี่น้องครับมันที่นั่นไหม
อันนี้ผงนัว
ผงนัวครับซ้อนหนึ่งเต็มๆ
โบแมนซ้อนแกงเนี่ยพี่น้อง
ช้อนโต๊ะ
ช้อนชา
โอ้
ช้อนชาช้อนโต๊ะนะมันซ้อนกินเขาก็บอกก็บอกให้พี่น้องตกใจแท้
ช้อนโต๊ะ อืม อืมพี่น้องครับหอมเลยพี่น้องเลย หอม ตำดังหุยหุยแล้วพี่น้องครับ ได้แต่แนวแซ่บๆให้แต่บ่าวก๊อตกินบ่าวก๊อตก็แห้งจ้อยขึ้นจ้อยขึ้น แห้งจ้อยแห้งกินข้าวบ่แซ่บอยู่ครับช่วงไหนบ่าวก๊อตพี่น้อง
<laughs> อ่าพี่น้องได้ที่เราจะโคตรรูปรับรูปรับเขาก็เอาหมูล
นะครับอืมอืม
ง
ลงพี่น้องอืม เอาก็เร่งแก๊สจังหน่อยเนาะสาวมันบ่
จ้าเร่งแล้วจ้ะเร่ง
เร่งกันสิ
จ้ะ
ครับเร่งแก๊สให้มันนั่นโฟดบุกบุกบุกอยู่นี่แหละพี่น้อง
เอาค่ะมาเบิ่งขั้นตอนต่อไปเลยจ้า
ครับ ครับผม <coughs> โอ้ <coughs> พี่น้องเอ้ย
ใบมะกรูดพี่น้อง
ไอ ไอหิวเข้า ใบมะกรูด ใบมะกรูดส่งมาจาก บ้านพี่น้องครับผม มะกรูดตากแห้งครับ เอายอมๆลงเลยพี่น้องครับก็ต้อง เอ่อพิธีรีตองเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดง่ายๆครับสไตล์บ่าวก๊อตอีสานชาแนล เฮ็ดหยังก็ง่ายๆกินก็จ่อยๆโอ้ย
เพิ่ม
คนจอยพี่น้องคนจอยครับ
เพิ่มกะทิพี่น้อง
บ่าวก๊อตคนจอย เพิ่มหางกะทิลงไปพี่น้องครับผม เออนี่เขาก็รอให้มันเอ่อ ฟดแล้วเฮาบัก บักเขือลงติเสาอะ
จ้าลง
อืม เฮ้ย พี่น้องก็เฮ็ดเป็นเนาะเสาเนาะเฮ็ดให้ ลูกให้นั่นกินเนาะ
อู้ง่ายๆจ้ะเฮ็ดเฮ็ดเป็น
เนาะ เออเฮ็ดกินในครัวเรือนน่ะเนาะ
จ้ะ
เมนูนี่ง่ายๆเนี่ยพี่น้อง
มาจ้ะพี่น้อง คนเราก็เอาบักเขือลงไปเนาะพี่น้องเนาะ บักเขือซาอูนี่บ่แม่นมันแหล่เด้พี่น้อง ใจมันดำพี่น้องเก็บมาไว้สองสามมื้อแล้วจ้ะ
มันหนาวกว่าเสา
อากาศมันหนาวฟ้าวเก็บมาอัดตู้เย็นไว้แหมพี่น้อง
อยู่สวนยังบ่เสา
ยังอยู่จ้ะเดี๋ยวไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะ
ป้าเสาคือฟดบุกบุกแท้ อ๋อเฮียงนั่นน่ะ
ซาอูมีหน่อไม้มาหยอดจักหน่อยบ่ก่อ้น
โอ หน่อไม้โอ
โอ้มื้อ้น่ะเป็นตาแซ่บบ่บ่ก่อนว่า
โอ้ หน่อไม้อันน้อยๆอัน เหลือน้อยนึงน้อยๆติเสา
เหลือครึ่งเนาะ
เหลือเครื่องเนาะโอ้พี่น้องครับเฮ็ดได้เบิดเนาะพี่น้องเนาะ เอามาใส่พี่น้องเอ้ยบ่เป็นหยังครับ เป็นหยังเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวบัดนี้ เฮ้ยบาดนี่เอา โอ้ โอ้เพื่อสีสัน
เพื่อความเพรส
บาด โอ้ พี่น้องเอ้ยครับ บาดโอ้บาดเนี่ย
ไหนพี่น้องคือบ่คือบ
พี่น้องคนน่ะคือเราบ่ได้ครั่บคือเราครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย มาครับพี่น้องไปเนี่ยแล้วแล้วครับผม ครับเราก็จัดใส่ถ้วยเลยพี่น้องครับผม เอาพี่น้องมาบ่เนี่ยมา
เอาพี่ ไปกินกันเลยจ้า
กินกันเลยครับกินกันเลย แล้วล่ะครับพี่น้องครับมาบ่เนี่ยครับผมสวัสดีครับบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผมมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกับอ่า เอียงเคิร์ดนะ แกงคั่วหมูใส่บะเขือพี่น้องแกงพะแนงครับ ที่ว่าจึงเป็นเพลงแกงพะแนงเนาะมันบอกมันเสาเขาว่าแกงเอียงเกาะเสา
แกงเผ็ดหมูสามชั้นใส่มะเขือเปราะ
เออโอ้เออกับบอกอดกับหมูเนาะบอกอดก็กินอย่างเดียวเนาะ ครับพี่น้อง โอ้พี่น้องครับบุญมันๆพี่น้องเอ้ยครับ โอ้ มาครับมากินข้าวกินน้ำกันคือครับพี่น้องครับ เฮ็ดงานเมื่อยๆมากนั่นล่ะเมื่อยๆ กินข้าวกินน้ำกินข้าวเช้าข้าวเที่ยงข้าวแลง เมนูนี้เฮ็ดสามารถเฮ็ดได้ง่ายครับผม มาครับกินกับบ่าวก๊อตครับผม อืม อืมแซ่บพี่น้อง กลมกล่อมเลยพี่น้องเอ้ย รสชาติดีครับ อืม โอ้บักพริก หน่วยหนึ่งเลยพี่น้องไอ้พริกพริกแห้งครับ ใส่พริกแห้งลงไปน้ำพี่น้อง อืม ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แล้วคาบได้คือกันครับผม อย่างน้อยแล้วคาบว่าจิ แล้วคือกันพี่น้องให้กิน แซ่บคือกันครับ อืม พี่น้องบ่ทันกินข้าวมาเด้อครับเด้อ กินข้าวกับบ่าวก๊อตเด้อ โอ้แซ่บพี่น้องแซ่บ อืม อาหารถุงเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคนที่อยู่หอพักพี่น้อง นักศึกษาเฮ็ดงานเฮ็ดการพี่น้องเอ้ย อยู่ห้องอยู่ บ้านพัก ซื้อเป็นถุงมาแกะกินพี่น้องเอ้ยอาหารเมนูนี้ก็ถือว่า แซ่บเพื่อนครับพี่น้องครับ อืม กินแต่มาม่าหลายมันเหลียงเลยพี่น้องเอ้ย ผู้อยู่หอหอพักก็ได้ ซื้อข้าวแกงมาก็ได้นะครับ อืม ได้เบิ้ลเข่าหรือว่าพี่น้องเนาะนั่นเนี่ย อืม สาวเอ้ยขอเบิ้ลเข่าหน่อยเด้อเนี่ย
ได้จ้าได้
แซ่บสาวแซ่บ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  โอ้ขอบคุณหลายๆแล้วสาวเอ้ย อืม
ถ้าอูเฮ็ดบ่ต้องห่วงดอกบ่กอด
อืม เดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยว บอกว่าเบิ้ลเข่ากันพี่น้อง
พอนิทานกล่อมให้พี่น้องฟังแหน่ถ้าแบบ
นั่งกล้อมเถอะอืม เดี๋ยวพี่น้อง ของหวานตบท้ายก็ได้ มันแก้วครับมันหวานเขาญี่ปุ่นพี่น้องมันเกาหลี หวานจนว่ามันยำๆพี่น้องเอ้ยพี่ บอกว่าจะกินตัวท้ายอยู่
ฮ้อนเด้อดาดปากเด้อบ่กอดว่าบ่บอก
น้อย คือเฮ็ดเส้นกันเทนอกบัตรนะพี่น้องเอ้ย เขาห้อนต้นพี่น้องเอ้ยเขาห้อนต้นนะพี่น้อง ตรงพลมกันนะพี่น้องเอ้ย โอ้ย เดี๋ยวตอนเนาะ ขออนุญาตเป่าเขาเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เฮ้ย เพิ่งจีโรคันกินแซ่บกินน้อย ว่าอิ่มแล้วเด้อวะเจ๊ โอ้เอาล่ะพี่น้องเอ้ย พอหลายกว่านี้ลมเขาท้องมันกัน ตรวจเปลี่ยนเปลี่ยนเสร็จแล้วเนาะพี่น้องเนาะเนี่ย <laughs> พอว่าไปไม่ละ โอ้ยบอกเรื่องขี่ถึงตรวจไป แยกแยะพี่น้องแยกแยะ อยู่ใกล้กันละ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย แซ่บดีพี่น้องเอ้ย บ่ว่าที่เป็นอาหารบ่ว่าที่เป็นอาหาร โอ้บ่ <laughs> บ่ว่าที่เป็นอาหารไทยอาหารลาวอาหารอีสาน ไทยลาวอีสานใต้ออกตกเหนือใต้ออกตก แซ่บพี่น้องครับผมบ่ก็ดิกินได้บ่สุดแนวติ อืม บางทีก็ คิดบ่ทันพี่น้องจักเรียนหยังให้สู่พี่น้องกิน กินหยังได้ก็เฮ็ดพี่น้อง อืมเฮ็ดแตกเลยพี่น้อง กินบักพริก เป็นหน่วยนึงอะ พริกแห้งอะ อืม
พริกเวียดนามนี่นะบอกว่า
อืมเนี่ย
แม่น
อืมเนี่ยพี่น้องหน่วยนึงอะเนี่ย กินพริกต่างชาติก่อนนะ นี่คือสาวต่างชาติบ่เหรอ เขาบ่ปากกันไปดอกเลย เงี้ยมามาเด้ฉันมาเขาว่าเงี้ยมามาเงี้ย พริกพี่น้องอืม อืม เอาวะ ตำหูเคาะปึกเลยเสาเว้ย
ก็บอกว่าเขาฮ้อนอย่าสวดลวดอย่าสวดลวด
<laughs> อืมอย่ามาว่ากันแม่ ก็ต้องแสบตอนนี้ตัวโอ้นี่ตัวจังนั้นน่ะเรา คนเกาหลีเพิ่นกินสิตัวคนจีนคือกันกินเนี่ย ผุนตัว แซ่บแฮง อืม อืม แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย เอาใจคนชอบอาหารไทยด้วยครับเด้อเนี่ย เมนูนี้ครับ เอาใจคนที่ชอบอาหารไทย เดี๋ยวเมื่อหนาก่อนที่เฮ็ดอาหารอีสานอยู่ครับ ว่าที่เป็นอหย่างกันรอติดตามด้วยพี่น้องเด้อ อืม ติดตามหลายๆเด้อครับเด้อกดไลค์กดแชร์หลายๆแน่ แชร์เป็นหลายๆแน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ก่อนเริ่มที่นั่นแล้วล่ะนี่ก็ได้ แฟนคลับหน่อยหลายกับบ่ก่อนกะทิ อำลาวงการไปเฮ็ดให้เฮ็ดนาเถอะนะฮะฮะ บ่เซาดอกพี่น้องเอ้ยบ่กอดก็บ่ไปซะนะ เฮ็ดไปพอเป็นพี่น้องเอ้ยเฮ็ดไป มันเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตพี่น้องเอ้ยเกิดมามันเฮ็ดจุดๆนี้ ได้จารึกไว้ใน ประวัติศาสตร์เราพี่น้องบู๊ยประวัติศาสตร์ครับ ตามมากด สาวมาแล้วเก็บบักเขียนะสาว บักเขียมาไว้ทาน กินกับปุ้นกับแก้วนะบักเขีย มันหนาวแล้วไหมพี่น้องบักเขียเป็นน้ำแข็งเบิด โอ้แซ่บเลยพี่น้องเลย ขอบคุณแม่ครัวหลายๆเด้อครับเด้อเนี่ย ที่จ้างหมอลำมาในมื้อมื้อนี้ครับ <laughs> มาเกี่ยวกันเนาะพี่น้อง
หมอลำขอเข้าสิบ่ก็
หมอลำ หมอลำขอขอพี่น้อง อืม และขอขอบคุณแม่ครัว ที่จ้างหมอลำในมือนี้ มาในมือนี้ มากินข้าวฟรีแต่จ่ายเงินค่าหมอลำเนี่ยเด้อ โอ้เพื่อนไงแซ่บครับ โอ้ยครับ ครับคลิปนี้กับผมมีอะไรครับพี่น้องครับพาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำกันคือเขานะครับเนาะ ครับผมบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับผม ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวก๊อตอีสานชาแนลในเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ลูกหลานก็ที่เฮ็ดคลิปต่อไปนะครับพี่น้องบ้อนนั่นดอกพี่น้องสู้ต่อไปครับผม เฮ็ดกันอ้อยๆแง่ๆเฮาเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> อยู่กินกันอ้อยๆแง่ๆเนี่ยพี่น้องครับก็มีความสุขครับครับอย่าลืมคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับบ๊ายบายครับผม ไปก่อนครับพี่น้อง